มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงกันบ้างนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด กับโต๊ะข่าวบันเทิงวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางเสถียรธรรมสถานค่ะก็ได้อัญเชิญพระพุทธเจนตีองค์ดำนรันทานะคะมาที่บริเวณหน้าอาคารมาลีนนท์ค่ะเพื่อให้พนักงานช่องสามและประชาชนโดยทั่วไปนะคะได้สักการะกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะแล้วก็ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สองทุ่มเนี่ยนะคะก็จะมีพิธีสวดมนต์ทำวัดเย็นกันด้วยค่ะงั้นก็ขอเชิญชวนนะคะส่วนในวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะทางเสถียรธรรมสถานก็จะอัญเชิญพระพุทธยันตีองค์ดำนะคะไปประดิษฐานชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนสักการะกราบไหว้ในงานรวมพลคนมีความรักวันมาฆบูชาที่ท้องสนามหลวงค่ะซึ่งในวันที่ สิบสี่ นี้ตรงกับวันมาฆบูชาก็จะมีพิธีเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุและเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยนะคะ
ครับ และเมื่อช่วงเวลาตีห้าที่ผ่านมานี่เองนะครับอดีตนักร้องดังครับคุณลานาคัมมินส์วัย สามสิบ ปีนะครับก็ได้แจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะครับว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บโหนกแก้มซ้ายนั้นมีอาการบวมแดงช้ำนะครับมีแผลขีดข่วนและเล็บหลุดฉีกหลายเล็บด้วยกันโดยอดีตนักร้องดังเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุนะครับตนพร้อมแฟนหนุ่มได้ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งหลังจากสถานบันเทิงนั้นปิดก็ได้ออกมานอกร้านนะครับมีหญิงสาวร้องเพลงแซวปากแดงๆไว้ใจได้กานี่นะครับซึ่งก็เป็นบทเพลงของเธอเองจนเป็นเหตุให้ทะเลาะกันและถูกทำร้ายร่างกายดังกล่าวหลังจากแจ้งความแล้วลานนาก็ได้ขอไปโรงพยาบาลก่อนนะครับและจะมาให้การเพิ่มเติมซึ่งหลังจากนั้นจนถึงตอนนี้นะครับเธอเองก็ยังปิดโทรศัพท์มือถือเราไม่สามารถติดต่อได้นะครับคาดว่าคงจะกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะครับและจะติดตามคู่กรณีมาสอบสวนด้วยโดยด้านหน้าของผับดังกล่าวนะครับมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับจะได้ประสานงานขอภาพมาตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
ค่ะส่วนข่าวนี้ก็เรียกว่าในสวนขวัญเพิ่งจะออกอากาศจบไปนะคะแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างมากเลยทีเดียว